Hello everybody สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 เนาะสำหรับในช่วงนี้เราก็เรียนออนไลน์กันในวันนี้ก็จะมาเรียนกันในเรื่องbreaking the law เนาะbreaking the law breaking the law หมายถึงอะไรดูทีละคำเลยดูคำที่นักเรียนน่าจะยังไม่เคยเห็นเนาะคำว่า law law อันนี้แปลว่า กฎหมาย Law หมายถึงกฎหมาย breaking breaking เนี่ยมาจากคำกริยาคำว่า break break หมายถึงอะไร break อย่างนี้หรือเปล่า หยุดหรือเปล่าแปลว่าหยุดก็ได้ แต่ในกรณีนี้ในบริบทนี้ break ทำให้หมายถึงแปลว่าทำให้แตกทำให้หักทำให้กฎหมายแตกหักก็คือเป็นการไปทำลายกฎหมาย หมายถึงการฝ่าฝืนฝ่าฝืนกฎหมายนั่นเองการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายทีนี้เรามาดูที่หัวข้อของเราหัวข้ออยู่ที่เรื่อง Crime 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 นี่แปลว่าอาชญากรรมอาชญากรรมเรื่องอาชญากรรมเป็นเรื่องไม่ค่อยจะดีนักเนาะทีนี้นักเรียนมาดูตรงnewspaper หรือหนังสือพิมพ์newspaper ตรงนี้จะพูดถึง Crime เดี๋ยวครูจะอัปโหลดเป็นแบบฝึกหัดเนาะหลังจากที่เราดูหนังสือพิมพ์อันนี้แล้วอ่านหนังสือพิมพ์อันนี้แล้วไปด้วยกัน แล้วก็หาความหมายทำความเข้าใจไปด้วยกันเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดดู ซึ่งแบบฝึกหัดจะเป็น Google Form ก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปตอบข้างในนั้นเลยเนาะแต่ถ้านักเรียนไม่ดูตรงนี้ก็จะไม่รู้คำตอบ เพราะว่าคำตอบจะอยู่ในหนังสือพิมพ์ใน newspaper เรื่องนี้เรามาดูไปพร้อมกัน newspaper ของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องด้วยกันอันแรกเลย หัวข้อหรือพาดหัวข่าวเนี่ยเขาพาดหัวว่าเห็นไหม Caught while snacking caught while snacking มี caught while แล้วก็ snacking 3 คำเนาะcaught เนี่ยแปลว่า ถูกจับ ถูกจับ น่าจะเดาแล้วเนาะ เพราะว่าเรื่องของเราอันเนี้ยพูดถึงเรื่องอาชญากรรมถูกจับเนี่ย ก็น่าจะถูกอะไรจับ ถูกใครจับเอ่ย ถูกตำรวจจับเนาะ ถูก police จับ อันนี้พาดหัวข่าวนี้บอกว่า caught while snacking ก็คือถูกจับในขณะที่ while แปลว่าในขณะที่ ในขณะที่ snacking snacking มาจากคำว่า snack snack เนี่ยหมายถึงของกินเนาะ หมายถึงขนมอะไรพวกเนี้ย snack snacking นี่ก็คือกำลังกินอยู่ กำลังกิน หรือกำลังรับประทาน กำลัง ขบเคี้ยวอะไรอยู่สักอย่างเนาะ ก็คือเหมือนกำลังกินอะไรอยู่ แล้วก็ตำรวจก็มาจับพอดี เรามาดูในรายละเอียดของข่าวกันว่าเขาบอกอะไรบ้าง มาเรียนดูตามไปเลยเนาะ หรือใครมีกระดาษมีสมุดเอาขึ้นมาจดคำศัพท์ไว้ก็ได้ ถ้าคนที่ไม่ได้เอาหนังสือกลับบ้าน เพราะว่า เนื้อเรื่องที่ครูมาสอนนี่ครูเอามาจากในหนังสือของเรานั่นเอง เรามาดูกันเลย เขาบอกว่า most burglars break into people's houses when no one is home Most burglar เราเจอคำศัพท์คำว่า burglar burglar ไม่ใช่ burger นะ อันนี้ burglar burglar เนี่ยหมายถึง ขโมย หมายถึงพวกขโมย หรือพวกโจรนั่นเอง ขโมยหรือโจร เขาบอกว่า most burglar ก็คือโจรส่วนใหญ่เนี่ย most เนี่ย break into house into people's houses break into เนี่ยก็หมายถึงว่า บุกเข้าไป เพราะว่าโจรเนี่ยก็จะบุกเหมือนแบบแอบเข้าอะไรอย่างนี้เนาะ บุกเข้ามาใน people houses ก็คือบ้านของคนเนี่ย ในขณะที่ when no one is home ก็คือบุกเข้าไปตอนที่มีคนอยู่บ้านไหม No one ก็คือบุกเข้าไปตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้าน เพราะตามปกติเนาะโจรมักจะ ก่อการในช่วงที่ไม่มีใครอยู่บ้าน ดูประโยคต่อมาเขาบอกว่า they steal cash and goods and try to escape quickly They ตรงนี้ก็หมายถึงโจรเนี่ย steal steal ตรงนี้เป็นคำกริยา แปลว่าขโมย ขโมย เป็นคำกริยาเนาะ เป็น verb วงเล็บตัว v ไว้ โจรเนี่ยขโมย cash cash คืออะไร cash เหมือนเวลาเราไปซื้อของเราต้องไปจ่ายเงินตรง cashier มาจากคำเดียวกัน cash อันนี้แปลว่าเงินหรือเงินสดนั่นเอง เงินสดถ้าใครเก็บเงินสดไว้ที่บ้านเนี่ยโจรก็ไปขโมยเนาะ ขโมย cash and goods goods อันนี้ไม่ได้แปลว่าดีนักเรียนสังเกต goods อันนี้มันมีตัว อะไรอยู่ข้างหลังด้วย มีตัว s อยู่ข้างหลัง ถ้า goods ที่มี s เนี่ยจะแปลว่า สินค้าหรือสิ่งของก็ได้ ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็อาจจะเป็นสิ่งของ ถ้าอยู่ตามร้านค้าก็จะเป็นสินค้าเนาะ โจรก็ไปขโมยเงิน ขโมยสิ่งของ and try to escape try ก็คือพยายาม พยายามที่จะ escape escape ก็คือหลบหนี เพราะว่าพอขโมยปุ๊บ พอได้ของปุ๊บ ก็ต้องพยายามที่จะหลบหนี หลบหนีอย่าง quickly ด้วยก็คืออย่างรวดเร็ว รีบมารีบไป อยู่นานเดี๋ยวตำรวจมา เดี๋ยวเจ้าของเข้ามา หลบหนีอย่างรวดเร็ว ประโยคต่อมาเขาบอกว่า This wasn't the case for a hungry burglar in Amsterdam. The burglar left his home at around 2 a.m. on Saturday ประโยคนี้ยาวนิดนึง เราดูไปพร้อมๆกันเนาะ อันแรกเขาบอกว่านี่ไม่ได้เป็นเคสเดียวกัน ก็คือจากที่เขาเล่ามาบอกว่าส่วนมากเนี่ยโจรมันจะแอบเข้าบ้านตอนที่คนไม่อยู่เนาะ แต่เคสนี่แหละอาจจะเข้าตอนคนอยู่ เขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันกับเคสนี้ ซึ่งโจรเนี่ยกำลัง hungry ด้วย โจรมันเป็นยังไง hungry เหมือนเวลาเราเรียนตอนคาบ4เรารู้สึกยังไง อยากให้หมดเวลาเร็วๆ เรา hungry ก็คือหิวนั่นเอง โจรมันหิว เขาบอกว่าเนี่ยในเคสเนี่ยโจรเนี่ยหิว ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อัมสเตอร์ดัม กรุงอัมสเตอร์ดัมอยู่ที่ประเทศอะไรนะ เนเธอร์แลนด์หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เขาบอกว่า the burglar left his home at around 2 a.m. on Saturday โจรเนี่ยมันออกจากบ้านตัวเอง left his home ก็คือโจรออกจากบ้านตัวเองเพื่อที่จะไปขโมยของบ้านคนอื่นเนาะ ออกไปตอนกี่โมง ใบ้ให้ว่าเนี่ยตรงนี้มีในแบบฝึกหัดด้วย โจรมันออกไปตอนประมาณกี่โมง ในนี้ ก็คือ around 2 a.m. on Saturday around ในที่นี้หมายถึงประมาณตอน AM ตอนประมาณตีสองเนาะ โจรมันออกไปตอนตีสองตอนกลางคืน เขาบอกว่า he broke into a house, went straight to the kitchen and opened the fridge door โจรเนี่ยมัน broke into a house ก็คือบุกเข้าไปในบ้าน แล้วก็ went straight went เนี่ยเป็นรูปอดีตของ go went เป็นรูปอดีตของ go เนาะ ตอนแรก go ก็คือแปลว่าไปก่อน อันนี้ก็จะแปลว่าไปอยู่เหมือนกันแต่มันเป็นรูปอดีตก็คือมันผ่านไปแล้วนั่นเอง มันไปแบบไหน มันไปstraight แปลว่าตรง ก็คือมันเนี่ย โจรเนี่ยเดินตรงไปที่ kitchen ก็คือที่ห้องอะไร ห้องครัวนั่นเอง เห็นไหม ก็ตามเนื้อเรื่องเลยเขาบอกว่ามันหิวเลย มันเลยตรงไปห้องครัว แล้วก็ open the fridge door fridge ตรงนี้แปลว่า ตู้อะไร ตู้เย็นนั่นเอง โจรเนี่ยมันบุกไปที่ห้องครัวแล้วก็ตรงไปที่ตู้เย็น แล้วก็ทำอะไร open fridge door คือเปิดประตูตู้เย็นออกมา ต่อมาเขาบอกว่า inside he found some fresh fish and cold drink inside ก็คือข้างในข้างในอะไร มันเปิดอะไรออกมานะเปิดตู้เย็นออกมาเนาะก็เป็นข้างในตู้เย็นเนี่ย ด้านในตู้เย็นเนี่ย โจรมันเจอ มันพบกับ พบหรือเจอ เจอกับ some fresh fish ก็คือ fish ก็คือปลา ปลาที่ยัง fresh fresh อยู่ก็คือปลาที่ยังสดอยู่ ยังไม่ได้เอาไปปรุงอาหารก็คือไปเจอปลา นอกจากเจอปลาแล้วยังเจอ cold drinks ก็คือเครื่องดื่มที่แช่เย็นอยู่ อาจจะเป็นน้ำโค้กน้ำอะไรอย่างนี้เนาะแช่เย็นไว้ ประโยคต่อมาเขาบอกว่า he search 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 ก็คือทำไง search เหมือนเราไป search ใน Google search ในอินเทอร์เน็ต ก็คือทำไง ค้นหานั่นเองมันหานั่นแหละ โจรมันหาอะไรเราเรียนดูในด้านถัดมาเนาะเขาบอกว่า he searched the cupboard and found a frying pan ก็คือค้นหาตู้cupboard แปลว่าตู้กับข้าว ตู้กับข้าว แล้วก็ found found ก็แปลว่าพบเจอเหมือนกันเนาะคำเดิมเมื่อกี้ frying pan frying แปลว่าทอด pan คือ กระทะก็คือเจอกระทะอยู่ในตู้ ประโยคต่อมาเขาบอกว่า A few minutes later he was preparing a meal while the house owner, a woman, was sleeping upstairs ประโยคนี้ยาวนิดนึง เราดูไปพร้อมๆกัน เขาบอกว่า a few minutes later ก็คือ ไม่กี่นาทีต่อมา minute คือนาทีเนาะ a few ก็คือเล็กน้อย ก็คือไม่นานอ่ะ อีกแป๊บหนึ่ง หลังจากที่มันเจอกระทะเจออะไรแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ย he was preparing preparing ก็คือเตรียม เตรียม a meal meal แปลว่า มื้ออาหารก็คือทำกับข้าวนั่นเอง โจรมันก็ทำกับข้าว ทำกับข้าว while เหมือนชื่อหัวข้อ while แปลว่าในขณะที่ ในขณะที่ the house owner house owner แปลว่า เจ้าของ บ้าน แปลจากข้างหลังมาข้างหน้าเนาะ เจ้าของบ้าน ในขณะที่เจ้าของบ้านเนี่ย ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเป็น woman ก็คือเป็นผู้หญิงเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ was sleeping upstairs ก็คือกำลังหลับอยู่นั่นเอง sleeping นอนหลับอยู่ นอนหลับอยู่ที่ไหน upstairs ก็คือนอนหลับอยู่ที่ชั้นบนของบ้าน เจ้าของบ้านเนี่ยนอนหลับอยู่ โจรก็จะทำกับข้าวกินเนาะ โจรก็คงจะหิวมากเนาะ ต่อมาเขาบอกว่า the smell of cooking woke her up The smell smell แปลว่ากลิ่น กลิ่นของ cooking ก็คือโจรมันทำกับข้าวอยู่ก็คือกลิ่นของอาหารเนี่ย มันทำให้ woke her up woke แปลว่าปลุกหรือแปลว่าตื่นในที่นี้หมายถึงปลุก her ก็คือผู้หญิงคนนั้น ปลุกเธอขึ้นมาก็คือ นางนอนอยู่แล้วนางก็ได้กลิ่นทอดปลานางก็เลยตื่น แล้วนางก็ she quickly went downstairs to check เธอก็ went เมื่อกี้เราเจอไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ went เป็นรูปอดีตของ go ก็คือไป ไปอย่าง quickly ก็คืออย่างsorry quietly quietly ไม่ใช่ quickly นะ quietly ก็คืออย่าง แบบไหน quiet อย่างเงียบๆแอบไปดูนางย่อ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 งไปดู ย่องลงไปที่ downstairs เมื่อกี้ upstairs คือชั้นบน อันนี้ upstairs ชั้นบนเนาะ downstairs ก็คือตรงข้ามกันก็คือชั้นล่าง นางก็ลงมาชั้นล่าง เราก็ย่องย่องไปเพื่อที่จะไปเช็คไปตรวจดู ประโยคต่อมาบอกว่า In her kitchen a stranger was frying fish and drinking lemonade ใน kitchen ของเธอเนี่ย ในครัวของเธอเนี่ย เธอเจอกับ stranger stranger แปลว่าคนแปลกหน้า ในคำนี้ stranger คนแปลกหน้า ไม่ใช่คนหน้าแปลกนะ คนแปลกหน้า คนแปลกหน้า นางเจอกับคนแปลกหน้าเนี่ย was frying fish ก็คือกำลังทำอะไรอยู่ frying กำลังทอด ทอดอะไร fish ทอดปลา แล้วก็นอกจากทอดปลาแล้วทำอะไรด้วย drinking lemonade drinking lemonade ก็คือกำลังดื่ม กำลังอร่อยอร่อยเลย กำลังดื่มน้ำเลมอนเนดก็คือน้ำมะนาว น้ำมะนาวเนาะ แต่มะนาวเลมอนน่ะก็คือเป็นมะนาวลูกสีเหลืองๆแล้วนักเรียนน่าจะเคยเห็นตามโฆษณาตามทีวีอะไรเงี้ย ต่อมาเขาบอกว่า The woman immediately called the police who arrived in minutes to arrest the burglar for stealing the fish ประโยคนี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ call call ก็คือโทรหา โทรหรือเรียกนั่นเอง เรียกใคร เรียก police ก็คือเรียกตำรวจ เรียกอย่าง immediately immediately ก็คือในทันทีทันใดก็คือแบบทำเดี๋ยวนั้นเลย ในทันทีเลยก็คือเรียกณเดี๋ยวนั้นเลย โทรหาตำรวจเลย เพื่อให้ตำรวจเนี่ย แล้วตำรวจเนี่ยก็ arrive มาถึง Arrive in minutes มาถึงในไม่กี่นาทีไม่นานมาถึงใน ไม่กี่นาที ก็คือตำรวจน่าจะอยู่ใกล้ๆ น่าจะแบบตั้งด่านอยู่อะไรแถวนั้นTo arrest the burglar arrest แปลว่าจับกุม มาเพื่อจับกุม โจรคนนั้นที่ stealing the fish ก็คือขโมย ปลา นี่คือคดีที่มันถูกจับก็คือขโมยปลาแล้วก็เลยถูกตำรวจจับ นี่คือคดีที่หนึ่งนี่คือข่าวที่หนึ่งที่เป็นข่าวเรื่องของ Crime เรื่องของอาชญากรรมเนาะ ถือเป็นอาชญากรรมไหม ก็เป็นเนาะ การขโมยก็ถือเป็นสิ่งไม่ดี เราได้มาดูอีกข่าวหนึ่งข้างล่างมีอีกข่าวหนึ่ง ข่าวนี้ชื่อข่าวว่า พาดหัวว่า arrest me arrest me เมื่อกี้เราเจอคำว่า arrest ไปแล้วเนาะ arrest แปลว่าจับกุม arrest me ก็คือเหมือนประมาณพูดว่าจับกุมฉัน จับกุมฉันสิ อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูใน เนื้อข่าวว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า early last Monday morning police were chasing a car traveling at 40 mile per hour through the street อันนี้เขาบอกว่า early last Monday morning ก็คือเกิดเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาเราเจอที่มันเป็นคำยาวๆอย่างนี้ให้เราดูทีละคำเนาะเราก็มาไล่ดูเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวัน จันทร์ วันจันทร์ตอนไหนด้วย morning ตอนเช้า เกิดขึ้นในวันจันทร์ตอนเช้า และเป็นวันจันทร์ ที่ผ่านมาแล้ว last ก็คือผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ไม่ใช่จันทร์นี้ก็คือจันทร์ที่ผ่านมา ในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจ were chasing a car traveling at 40 mile per hour ตำรวจเนี่ย กำลัง chasing chasing แปลว่าไล่ ไล่ล่ากำลังแบบไล่จับนั่นเองเนาะ ไล่จับอะไร ไล่จับ car ไล่จับรถ รถยนต์ที่มาเนี่ย traveling traveling อ่ะ มาจากคำว่า travel travel นอกจากจะแปลว่าเดินทางแปลว่าท่องเที่ยวก็ได้เนาะ ในที่นี้ก็คือหมายถึงการเดินทาง โดยรถยนต์ก็คือหมายถึงการทำอะไร การขับรถนั่นเอง ไล่จับรถคันนี้ซึ่งรถเนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็วที่ 40 40ได้เห็นตัวย่อตรงนี้ไหม 40 mph ตรงนี้ย่อมาจาก mile per hour แปลว่า ไมล์ต่อชั่วโมง ตรงนี้คือ เดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้นะ ไมล์ ต่อชั่วโมง รถเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว 40 ไมล์ต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วพอสมควรเนาะ ซึ่งรถเนี่ยวิ่ง through the street วิ่งอยู่บนถนนด้วยความเร็วอันนี้ตำรวจเขาก็เลยจะมาจับ ดูประโยคต่อมาเขาบอกว่า The driver of the car and three other passenger eventually stopped Driver คำนี้แปลว่า คนขับ เนาะมาจากคำว่า drive มีคนขับอยู่กี่คนหนึ่งคนเนาะรถก็ขับได้คนเดียวเนาะมีคนขับหนึ่งคนและ three of passenger three ก็คือ3เนาะ passenger แปลว่าผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็คือคนที่มาด้วยเนี่ยอีก 3 คนรวมกันทั้งหมดมีกี่คน 4 คนนะจะบวกผิดนะ เขาบอกว่าคนขับกับผู้โดยสารอีก 3 คนเนี่ยก็eventually stopped ก็คือหยุด หยุดแบบก็คือไล่ไล่มาปุ๊บ แล้วมันก็หยุด รถก็หยุด เสร็จแล้วทำอะไรต่อ got out of the car and run off Got out of the car ก็คือพอรถหยุดปุ๊บ พวก คนที่มากับรถ 3-4 คนนั้นก็ลงจากรถ ลงจากรถ แล้วทำยังไงต่อ run sorry ran ran off ran เป็นรูปอดีตของ run ซึ่ง run แปลว่า อะไรเอ่ย แปลว่าวิ่งเนาะก็คือโจรอ๋อไม่เป็นโจรเนาะรอบนี้ก็คือ ผู้ต้องหาเนี่ยเนาะผู้ที่ทำความผิดเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็วตำรวจก็ไล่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 มา สักพักหนึ่งหยุด แล้วก็ลงมาจากรถเสร็จแล้ววิ่งวิ่งหนี วิ่งหนีไป ต่อมาเขาบอกว่า the police manage manage แปลว่าจัดการ The police managed to grab three of them ก็คือตำรวจเนี่ยจัดการที่จะ grab ก็คือจับ จับกลุ่มจับกลุ่มได้กี่คน three of them จับกลุ่มได้ 3 คนก่อนจับกลุ่มได้ 3 คน ต่อมาเขาบอกว่า The driver of the car quickly jumped over the wall and land จับกลุ่มได้ 3 คนและ driver คนขับคนขับยังไม่ถูกจับ คนขับเนี่ยquickly jump jump ก็คือกระโดด กระโดดเนี่ย กระโดด over the wall over the wall over แปลว่าข้าม wall ก็คือกำแพง กระโดดข้ามกำแพง and land ก็คือกระโดดปุ๊บแล้วก็ลงมา land เหมือนเครื่องบิน เครื่องบิน landing ก็คือลงจอด อันนี้เหมือนกัน กระโดดข้ามกำแพงปุ๊บลงมา ลงมาในไหนลองดูต่อเขาบอกว่า jump over the wall and land in a police station car park ลงมาที่ car park car park แปลว่า โรงจอดรถหรือที่จอดรถเนาะที่จอดรถ ซึ่งที่จอดรถอันนี้เป็นที่จอดรถของ police station ก็คือสถานีตำรวจนั่นเอง ดูมันวิ่งหนี มันไม่รู้จะหนีไปไหน มันหนีไปที่โรงพัก โจรหนีคนร้ายหนีไปที่โรงพัก กระโดดลงไปที่โรงพัก ประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า There was nowhere for him to go and police officer arrested him นี่คือเป็นที่ที่เขามาถึงเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย police officer officer แปลว่าเจ้าหน้าที่เนาะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย arrested him ก็คือให้จับกุมหนีไปไหนไม่หนีหนีมาโรงพักให้ตำรวจจับ นี่คือเรื่องของเราสองเรื่องนี้ ทีนี้แบบฝึกหัดของครูที่จะให้เป็นลิงก์ไปเนาะ เป็นคำถามมีอยู่ด้วยกัน 7 ข้อ 7 ข้อนี้อ่ะเดี๋ยวมาแปลให้ก่อนก็ได้ว่าเขาถามถึงเรื่องอะไรเนาะเรียนจะได้ไปทำหรือเราจะมาทำพร้อมกันไหมเตรียมกระดาษมาเขียนก่อนก็ได้ เขียนไว้ก่อนแล้วก็เอาไปตอบในลิงก์ที่ครูให้ไปเนาะเตรียมกระดาษเตรียมอะไรมานะ หรือถ้าใครดูไม่ทันนักเรียนก็ย้อนกลับไปดู แล้วก็เอากระดาษเอาอะไรขึ้นมาเขียน พอเขียนเขียนเก็บเขียนเสร็จ แล้วค่อยไปตอบในลิงก์ที่ครูให้ไว้ ข้อนี้เขาบอกว่า complete the sentences ก็คือให้เติมประโยคให้สมบูรณ์ ซึ่งให้เติมประโยคอันเนี้ยโดยที่เราดูมาจากในเนื้อเรื่องที่เราดูไปเมื่อกี้เนาะในหนังสือพิมพ์เมื่อกี้ใน newspaper เมื่อกี้ที่เป็นเรื่องของ crime เมื่อกี้ว่าเหตุการณ์มีอะไรบ้างมีด้วยกัน 7 ข้อ แบ่งเป็น A กับ B ตามพาดหัวหนังสือพิมพ์ที่มีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องเนาะอ่ะมาดูอันแรกเลย ข้อ 1 เขาบอกว่า the burglar broke into a house on burglar ก็คือโจรใช่ไหม โจรเนี่ยบุกเข้าไปใน house ในบ้านเนี่ย on ตอนบุกเข้าไปตอนไหน โจรบุกเข้าไปตอนไหนเมื่อกี้ นักเรียนเห็นไหมในเนื้อเรื่อง คือเขาไม่ได้บอกไว้ตรงๆว่าโจรเนี่ยเข้าไปในบ้านของไปขโมยของในบ้านตอนกี่โมง แต่เขาบอกมาว่าโจรเนี่ยออกจากบ้านตัวเองตอนกี่โมงใช่ไหมก็คือออกจากบ้านตัวเองเนี่ยตอน 2 a.m. ซึ่งเป็นวันอะไรด้วย เป็นวันเสาร์ Saturday อ่ะข้อนี้เราก็สามารถตอบได้เป็นเอาวันขึ้นก่อนเนาะเป็น Saturday Saturday around 2 a.m. ได้แล้วข้อที่1ข้อ 2เขาบอกว่า he was very hungry so he dot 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 โจรเนี่ยมันรู้สึก hungry มากก็คือหิวมาก ดังนั้นเขาก็เลยทำยังไงในเนื้อเรื่องเมื่อกี้พอมันเข้าบ้านปุ๊บมันตรงไปที่ไหนก่อนเลย ไปที่ ห้องครัวนั่นเองข้อนี้เราก็ตอบว่าไปที่ห้องครัวเนาะแต่เนื้อเรื่องของเราเนี่ยมันผ่านมาแล้ว ดังนั้นไปที่ห้องครัวเนี่ยเราก็ต้องใช้กริยาที่เป็นรูปอดีตเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าไปที่เป็นรูปอดีตเนี่ยใช้ตัวไหน ไปที่เป็นปัจจุบันคือคำว่า go ถูกไหม เวลาเราเปลี่ยนเป็นอดีตเราก็จะเปลี่ยนเป็น went went to ห้องครัวคือ to the kitchen ต่อมาข้อ 3นักเรียนก็จดเอาไว้นะแล้วก็เข้าไปต่อพิมพ์ให้ถูกด้วยนะ ถ้าพิมพ์ผิด ก็ไม่ได้คะแนนนะข้อ 3เขาบอกว่า the smell of fried fish กลิ่นของปลาทอดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นจากในเนื้อเรื่องจากในข่าวที่บอกว่า โจรมันไปทอดปลาแล้วกลิ่นเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น กลิ่นเนี่ยมันทำให้เจ้าของบ้านเป็นยังไง ตอนแรกนางนอนหลับอยู่ กลิ่นก็ไป เหมือนไปปลุกให้นางตื่นไปปลุก เมื่อกี้เราเจอคำว่าปลุกให้ตื่นแล้วเนาะก็คือคำว่า woke woke her up woke her up ปลุกให้เธอตื่นขึ้นมา เดี๋ยว เราถ้าเราไม่ใช้ her ก็ได้เนาะเดี๋ยวไม่รู้ว่า her คือใครเราเขียนให้ละเอียดก็คือ woke the owner owner ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ย up ก็คือปลุกให้เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาด้วยกลิ่นอันหอมหวนของปลาทอด ข้อต่อมาข้อ 4 เขาบอกว่า the woman called เจ้าของบ้านผู้หญิงคนนี้เรียกใครโทรหาใครเพื่อที่จะให้มาจับโจรโทรหา police นั่นเองโทรหาตำรวจเนาะThe police ต่อมา number 5 ข้อ 5 บอกว่า a car was speeding at a car was speeding at speeding speeding แปลว่าความ อะไร ความเร็วความเร็วเนี่ยความเร็วของรถเนี่ยเร็วอยู่ที่เท่าไหร่จากในข่าวเมื่อกี้เร็วอยู่ที่ เท่าไหร่ 40 ไมล์ต่อชั่วโมง 40 mile per hour หรือเราเขียนเป็นตัวย่อเป็น mph ย่อมาจาก mile per hour แปลว่า ไมล์ต่อชั่วโมง ต่อมาข้อที่ 6 เขาบอกว่า in the car there were ในรถเนี่ย in the car ในรถยนต์เนี่ย there were ตรงนี้แปลว่า มีในรถยนต์ที่มาในข่าวเนี่ยมีอะไร มีคนอยู่กี่คนนั่นเอง เขาต้องการถามว่ามีคนกี่คน เมื่อกี้เราดูไปแล้ว คนมีทั้งหมดกี่คน มี driver 1 คน คือคนขับ driver แล้วก็มี passenger ผู้โดยสารอีก 3 คน รวมเป็น 4 คนนั่นเองข้อนี้เราก็ตอบได้ว่าเป็น four people และข้อสุดท้าย the last one บอกว่า the police arrested โจรโอ้ยไม่ใช่โจร police ตำรวจ ตำรวจเนี่ย arrested ก็คือจับกุม จับกุมใครในข่าวอันที่สอง จับกุมใครได้ จับกุมคนที่กระโดดเข้าไปในสถานีตำรวจก็คือ the driver นั่นเองนี่ได้แล้ว นี่คือคำตอบเนาะนักเรียนก็จดเอาไว้ แล้วก็เข้าไปตอบในลิงก์ Google Form ที่ครูให้มาด้วย เพราะว่าครูจะไปเช็คชื่อจากตรงนั้นเนาะสำหรับวันนี้เนื้อเรื่องของเรา Crime ก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสถัดไป Bye bye see you next time.